ช่างในแกะสลักเป็นสัญลักษณ์ความผูกพันระหว่างประเทศเลยจะมีเทพพนมปนอยู่ลายดอกไม้4องค์
ครับ
จะมีคิวปิดในเทพแผงสอน8ลูกถือธนูงี้นะ ถ้าเราเจอด้วยสายตาของตัวเองอ่ะ
อ๋อ
ไม่ถามใครอ่ะถ่ายรูปก็ซูมดู ถ้าเจอ2ลูกไปปี68มีโชคแน่นอน เฉพาะองค์พระประธานในฝีมือของกะเหรี่ยงชาวแม่ฮ่องสอนแกะสลักสัญลักษณ์ของกะเหรี่ยงคือปลอกคอนะครับสังเกตดูดีๆอาจจะเห็นนะครับ
อ๋อ
องค์ซ้ายมือเนี่ยองค์เล็กเนี่ยเป็นหินหยกขาวจากเมืองตองจี องค์ซ้ายมือ เดือนมีนาเมษาพฤษภาอากาศร้อนองค์ท่านจะเย็นมากนี่จะเป็นหินหยกบริสุทธิ์นะครับ องค์ ขวามือนี่ อันนี้ไม่ได้แกะสลักนะปั้นเอานะ มีองค์เดียวในโลกที่สร้างโดยเกสรดอกไม้พันชนิด
ได้ครับ
ตามประวัตินะองค์นี้นะที่วัดพระธาตุชเวดากองหลวงปู่เจ้าวาดเขาให้คณะศรัทธา
อ๋อ
ทางพม่าเนี่ย หาดอกไม้มาพันต้น ไม่ให้ซ้ำกัน
อ๋อ
ต้นหนึ่งเอาดอก เดียว กว่าจะได้ครบพันชนิดนะ9 ปีกว่าเขาจะมีบาททองเหลืองใบใหญ่มากจะมีคณะกรรมการ ดูแลอย่างว่าเดือนนี้ได้กี่ชนิดปีได้กี่ชนิด กว่าจะได้พันชนิดอ่ะ9 ปีกว่าองค์นี้นะ
อ๋อ
ครบพันชนิดแล้วให้ช่างที่มีฝีมือในองค์นี้ก็เป็นหินหยกเลยนะ จากเมืองตองจี องค์เล็กนั่นคือพระโมคคัลลานะกับสารีบุตรซึ่งเป็นอัครสาวก มาดูองค์ใกล้ๆนี่เลย องค์เหลืองนี่เป็นพระสิงห์หนึ่งของเชียงแสน
อืม เขา
อันที่หลังงาช้างนะ
อุ้ยฝรั่งอะ
งาช้างนี่เป็นงาช้างจริงนะ
ครับ
มันตกมันฆ่าเจ้าของฆ่าควานช้างเขาเอา
เอ้าอย่าขึ้นไปขี่ช้าง
อันเนี้ยเอาขอช้างที่ทำด้วยเครือเขาหลง เคยได้ยินไหมเครือเขาหลงเนี่ย
ครับ
มันเป็นเถาวัลย์ชนิดหนึ่งขึ้นต้นไม้เวลาเราไปลอด มันจะหลงเขาเอาด้ามเขาเอาเครือเขานั่นแหละมาเป็นด้ามขอ
อ๋อ
ช้างนี่ตกมันฆ่าเจ้าของฆ่าควานช้างเขาเอาขอช้างเนี่ยมาเคาะให้งวงมันหมอบเขาก็ตัดงามันออก จากที่ดุร้ายมันก็เชื่องมันหนีเข้าป่าไปเลยขอช้างที่เขาตัดงานี่เขาไว้ที่ตู้พิพิธภัณฑ์เดี๋ยวไปดูนะ
ครับ
ยังมีอยู่ ยังหลังพระที่หลังองค์ที่หลังงาช้างน่ะ อายุ 475 ปีเก่าแก่มากชื่อว่าพระพุทธแสนแซ่
อ๋อ ครับ
แซ่เนี่ยหมายถึงกรหรือสลักถอดได้นะเสียนนี่หมุนได้ ตามประวัติเนี่ยข้างในหัวใจเนี่ยเขาหล่อด้วยทองคำ
อ๋อ
100% เขาเอาทองสำริดมาหุ้มไว้เพื่อป้องกันทองคำสูญหาย
ครับ
ทองสำริดหมายถึง หน้าเงินทองเหลืองจำไว้นะ
ครับ
ทางภาคกลางเขาเรียกว่าทองสามกษัตริย์
ใช่ครับ
คืออะไรก็คือนาคเงินทองเหลือง
ครับ
จำไว้ หลอม เขาชั่งให้เสมอกันอันนี้59 กิโล
อือหือ
3 อย่าง เอามาหลอมแล้วก็มันจะแข็งแกร่ง ชื่อว่าพระพุทธแสนแซ่ อายุที่ฐาน 475 ปีนี่ ขอโชคขอพรให้เรามีอายุมั่นขวัญยืน 120 ปีเป็นต้น องค์นี้หลวงพ่อเจ้าวาดอัญเชิญมาจากเมืองบันดาเลพม่า ชื่อว่าพระมหามายบดีมงคลทรงเครื่องราชา
ครับ
องค์นี้ก่อนสวดนะหลวงปู่วัด ที่มันดาเลพม่าเขา แจ้ง ด้วยให้ว่าถ้ามาถึงเมืองไทยนะให้ทำเหมือนพม่า คือก่อนสวดทุกตี 4:30เขาจะเอาผ้าขาวชุบน้ำมะพร้าวเช็ดพระพักตร์หรือใบหน้าทุกวัน
อื
ตามประเพณีพม่าที่เขาทำอันนี้ก็ทำทุกเช้านะตีหลวงพ่อเจ้าวาดจะเอาผ้าขาวชุบน้ำมะพร้าวเช็ดหน้า
ม ครับ
ใบหน้าจะได้ใสตลอด
ครับ
โอ้นี้ขอโชคขอพรในด้านยศถาบรรดาศักดิ์ ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขายก็ให้ซื้อง่ายขายคล่อง
ครับ
มีบริวารมีลูกค้าประจำ มีเงินไหลกองมีทองไหลก่อตลอดกาลอย่างเดือนกันยาของทุกปีจะมีทหาร ร17,400กรมทหารพราน31ค่ายขุนจอมธรรมเนี่ย มาไหว้ขอโชคขอพรขอยศถาบรรดาศักดิ์ อย่างวันตรุษจีนก็คนจีนเชียงคำนี่ก็จะพาลูกพาหลานมาขอ ให้ซื้อง่ายขายคล่องมีบริวารมีลูกค้าประจำมีเงินไหลกองมีทองไหลก่อตลอดกาลองค์นี้เนื่องจาก ท่านทรงเครื่องราชานะขอที่เป็นสิริมงคลได้ดีมาก อย่างพระพุทธชินราชจำลองกับพระแก้วมรกตจำลองอันนี้ก็หลายสิบปีเหมือนกันนะ
ครับ
สำนักพุทธเขามอบให้ เมื่อ ร.9 ครบ60 พรรษา
อื
ร .9 เสด็จสวรรคต89
ม
พรรษาอันนี้ก็หลายสิบปีนะ
ครับ
แต่องค์นี้ได้เมื่อ2 ปีที่แล้ว องค์นี้นะ เป็นพระแก้วมรกตจำลองสีน้ำเงิน ได้รับเมื่อร.10ขึ้นครองราชย์
อืม
อันนี้สำนักพุทธเขามอบให้
ครับ
ทำไมวัดนี้ถึงได้เพราะว่าวัดนี้เป็นวัดอนุรักษ์ของเก่าของแก่ไว้ เป็นศิลปะของพม่า
อืมครับ
มีความวัดที่มีความสวยงามประเทศไทยเรามี76 จังหวัด อันนี้มี1 ใน 20ที่มีความสวยงามระดับประเทศนะครับเลยได้ของจากสำนักพุทธมา
ครับ ครับ
องค์นี้หลวงปู่ เทพทันใจในหลวงพ่อเจ้าวาดอัญเชิญมาจากเมืองย่างกุ้งพม่าอันนี้ขอโชคขอพรให้มี โชคมีลาภในด้านเสี่ยงโชค เพราะว่านิ้วชี้ขวาของพระปู่จะมีตะกรุดทองคำฝังอยู่ มีคาถาเรียกทรัพย์อยู่
ครับ
วิธีเราขอโชคขอลาภเนี่ยเราหน้าผากเขาเน่นแน่นแน่นแล้วทำสมาธินะ หลับตาทำสมาธิขอให้พ่อปู่เทพทันใจได้โปรดเมตตาเปิดม่าน เปิดสะพานเปิดถนนหนทางเปิดประตูให้ลูกไปเดินไปพบโชคลาภแก้วแหวนเงินทอง ปี 2568 นี้ขอให้ถูกเลขถูกสลากสักครั้งนะ
ครับ
ถ้าคนไหนทำสมาธิจะมีโชคมีลาภบางคนก็ขนลุกมือนิ้วชี้พ่อปู่จะหมุนนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวลองดูนะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม อันนี้รูปของบ้านไทยลื้อเมื่อ100 กว่าปีที่ผ่านมานี่นะ บ้านไทยลื้อที่เชียงคำฝั่งด้านโน้นนี่
อ๋อ
จะมีร.9เสด็จเชียงคำ10 กว่าครั้งนะครับ
อ๋อครับ